สวัสดีครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำการ forming ไม้หรือการเตรียมไม้นะครับตั้งแต่การ ไสหรือว่าตัดนะครับผมโดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับที่มือใหม่มีอยู่หรือว่า เป็นกลุ่มที่ สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมเช่นการใช้ hand tool จนทั้ง power tool ซึ่ง power tool เนี่ยก็เป็น trimmer หรือไม่ก็ถ้ามีอย่าง มากสุดก็เป็นเครื่องเลื่อยตัวเล็กๆนะครับผมก็ลองไปดูครับในคลิปนี้เป็นการเตรียมไม้ forming ไม้ชุดนี้นะครับผมเริ่มตั้งแต่ผิวดิบๆเลย นี่เราใช้ เลื่อยมือเรานะครับตัดนะครับถ้า ท่านใดที่มีเครื่องเลื่อย เครื่องเลื่อยวงเดือนหรือว่าเลื่อยองศามือหรือว่า ตัดสไลด์ก็ ก็จะทุ่นทุ่นแรงไปได้เยอะนะครับ พอได้แล้วเราก็ใช้กบล้างครับมาแต่งกรณีไม้สั้นๆเราก็ใช้กบล้างสั้นก็ได้นะครับ เป็นกบเหล็กกบไม้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่าเรียบแล้วครับผม ก็ใช้ฉาบ เช็คนะครับผมอ่านะเรียบเช็คทะแยงนะครับผม โอเคได้มือจริงๆเลยเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีเครื่องมือ hand tool เอ่อ power tool ช่วยอะไรเลยเนี่ย พอเราได้ด้านหน้าเรียบแบนด้านหนึ่งแล้วก็ มาจับฉากคู่หนึ่งก่อนนะครับผม นี่สมมติเราเลือกด้านนี้นะครับผมแล้วก็ สายจับฉากไป จับฉากคู่หนึ่งก่อนก็คู่นี้นะครับ ครับผมอ่า เพราะว่าตอนนี้ได้ฉากกันแล้วคู่หนึ่งแล้วครับผมอันนี้กันนี้คู่หนึ่งนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยในการปรับไม้ forming ไม้อ่าด้วยมือนะครับผมก็คือ การทำไม้ให้ เปิดด้านนี้ออกทีนี้ต้องให้ขนานกันนะฮะเราก็จะใช้ขอขีดเนี่ยนะฮะลากเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ reference คู่นี้ใช่ไหมฮะเราก็จะ มาใส่ด้านนี้ออกนะครับนี้เราก็ตั้งนี้ตรงนี้ สิบจุดสอง อันนี้สิบจุดสองแล้วก็ล็อก เส้นอาจจะมองไม่ชัดนะครับถ้าเยอะเราก็อาจจะต้องใช้เลื่อย นะครับเลื่อยออก แต่ถ้าไม่เยอะเราก็ใส่ออกได้ ระวังนะครับบางทีมือใหม่หัวตกนะครับบางทีใส่ไปหัวมันจะตกลงไปเรื่อยๆต้องท้าท้ายจะไม่ค่อยกินพยายามกดท้ายไว้ก่อน ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ช่วยครับแต่จริงๆถ้ามีเครื่องเลื่อยวงเดือนก็คือใช้รั้วนะฮะใช้รั้วซอยช่วยไปเลยจบเลยครับทีเดียวตั้งรั้วซอย ซอยไม้ไปเลย อ่านี่ครับ นี่ก็ขนาดแล้วครับ แล้วก็เช็คฉากนิดนึง โอเคนี่ก็คือได้ฉากด้วยโอเคนี่ก็คือ สำเร็จไปแล้วสามด้านนะครับคู่นี้กับคู่นี้ได้มาคู่นี้คู่นี้ได้ขนานกันก็จะเหลือด้านสุดท้ายด้านสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับเขาก็จะใช้ขอขีดเนี่ยฮะ ลากรอบเลยทีนี้ตามความหนาที่เราต้องการ ใช้ดินสอช่วยนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ออก กรณีนี้ถ้าใครมีเครื่องใส เครื่องใสไฟฟ้าหรือว่าถ้าเป็นเครื่องรีด planer เนี่ย ก็คือเครื่องรีดนะ planer เนี่ยก็ง่าย ใส่ออกตามความหนา ตรงนี้เลยแล้วก็จะได้ออกแต่ถ้าไม่มีก็เหมือนเดิมครับใช้มือ ตอนนี้เราก็ใส่ด้านสุดท้ายนะครับ ก็ว่าเราได้ทั้งหมดสี่ด้านแล้วเรียบร้อยอ่า อันนี้คือจบไปหนึ่งแผ่นนะครับ แผ่นทุกแผ่นก็ทำเหมือนเดิมครับทำแบบนี้เดี๋ยวมีถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องมือประเภท trimmer เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราผมจะลองไปใช้อีกเทคนิคหนึ่งช่วยนะครับ อาจะทำงานให้ได้เร็วขึ้นคลิปที่แล้วนะครับดอกกระจักตัวนี้เอาไว้ตีลิ้นก็ได้นะครับก็สามารถเอามาประยุกต์การใช้กวาดหน้านี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ ตัวนี้นะครับพอดีก็คือว่าจะขนานกันนะครับตั้งแต่แรกเลย นี่เราก็ยึดด้วยเกียร์ปล่อยนะครับลงไป นี่เริ่มถึงแล้ว พอได้ด้านเรียบสองด้านแล้วเดี๋ยวเราจะ มากัด ด้านข้างกินด้านข้างครับอันนี้สามอันเนี้ย ก็จะต้องมากินใหม่อันนี้ผมเมื่อกี้นี้ อันนี้เราใช้กบเป็นตัวปรับไปแล้วนะครับผม ก็จะเป็นตัวที่ได้ขนาดแล้วแต่เดี๋ยว สองตัวนี้เหมือนเดิมครับผมก็จะมาใช้เทคนิคของการใช้ trimmer เนี่ยนะครับผม เพื่อให้ง่ายนะครับต่อการขึ้นรูปไม้โดยใช้ trimmer ผมเชื่อว่ามือใหม่หลายคนก็ นิยมซื้อ trimmer ก่อนนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆผมก็พยายามจะ อธิบายการใช้ trimmer คู่กับการใช้ hand tool นะครับสำหรับมือใหม่ซึ่งมีคนหลายคนอยากจะให้ใช้ trimmer ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดก็เลยใช้ต่อไปเดี๋ยวจะเอา trimmer มากัดด้านข้างกันดูบ้างนี่นี้ก็ เปลี่ยนดอกนะครับมาเป็นดอก ดอกกัดตรงนะครับตัวนี้ อันนี้ใช้ดอกกัดตรงแปดมิลและกี่มิลก็ได้ครับผม คือหน้าไม้เพียงพอที่จะกัดตัวความหนาไม้นี้นะครับผมหรือถ้ามันไม่พอก็คืออาจจะต้อง ถ้าสั้นก็ปรับสองครั้งได้ ดอก trimmer นี่ก็ง่ายมากครับผมเพียงแต่ว่า ตัวน็อตล็อก นะครับ ตีลงไปใน ให้ ตามไปกับทิศทางการหมุนของคัตเตอร์ตรงนี้นะครับ อ่าแค่นี้นี่ก็หลุดแล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดอกกัดตรงนะครับผม หลายคนถามว่าเอ๊ะใส่ไปลึกไหมนะครับผม ก็ลึกไปสักประมาณสองเซนโดยประมาณยี่สิบมิลนะครับ หรือสิบห้ามิลอย่างต่ำนะครับผม ขอแน่นตึงๆมือนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับผมใช้ รั้วนะครับผมมาเป็นตัวประยุกต์ในการปรับไม้ให้ตรงอีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีปรับที่ค่อนข้างง่ายอีกเช่นกันนะครับผมโดยไม่ต้องใช้เครื่องใส่ชิดนะครับผมแล้วก็ได้ฉากด้วยนะฮะก็คือการใช้รั้วที่ต่างระดับกันนะครับตัวรั้วชนเนี่ยเราเอาระดับจะเตี้ยกว่านะครับ จะเตี้ยกว่ารั้วของชิ้นงานนะฮะตัวดอกคัตเตอร์เอ่อดอกดอก trimmer นะฮะจะตั้งอยู่ข้างบนนี้นึกออกไหมฮะ การกินก็ จะตั้งให้เสมอกับตัวขอบของของของตัว ของของไม้ที่จะรับชิ้นงานเนี่ยนะฮะ ส่วนตัวรั้วชนข้างล่างเนี่ยอันนี้คือ flange นะฮะเราจะยึดติดตายตัวนะครับแล้วตัวนี้ก็ ผ่านแล้วเวลาเรายึดไม้นะครับ อ่าเหมือนเช่นเดิมครับเราก็จะยึด ไม้ตัวนี้ให้มันเกินออกมานะฮะสมมุติเราต้องการกิน ให้เรียบแล้วก็ยึด เกินเท่าไหร่เราก็ต้องการ เรามั่นใจว่า พอกินขนานมากับตัวไม้ไม้ flange ตัวตัวตัวชิ้นงานเนี่ย นะครับชิ้นงานก็จะเรียบถูกไหมครับ แล้ว flange ตัวล่างก็จะเป็นตัวชนไปอย่างนี้ อ่าอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ ส่วนดอกเราเตอร์เออดอกดอกอ่า trimmer ก็จะอยู่กับที่แล้วก็เดินไปนะครับเดี๋ยวไปดูเทคนิคครับง่ายมากครับวิธีนี้ ก็เลยเราก็ให้ เอ่อเหลื่อมมาพอที่พอจะนะฮะเห็นไหมตรงนี้เราต้องการตรงครับบางทีไม้โค้งไม้อะไรถ้าเราใช้ใช้เครื่องใส่ชิดเนี่ย อาจจะใช้ละกัดหลายครั้งแต่อันนี้เราก็กัดได้ทีเดียวเลยตรงเลย นะฮะอ่ะก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ นั่งรั้วลงไปนะครับ ให้ดอก trimmer เข้าไป อ่าตอนนี้เราก็เห็นไหมครับว่ารั้วตัวนี้นะ รั้วตัวชิ้นงานเนี่ยก็จะอยู่ ไล่ไปฮะ งานที่เกิดออกมาก็จะถูกดอก อ่าดอก trimmer ที่อยู่ข้างบนเนี่ยฮะกัดไปขนานไปเห็นไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูให้ดูอ่าเดี๋ยวตีให้ดูเป็นตัวอย่าง นะนี่เสมอดอกดอก trimmer ก็จะอยู่เสมอกับรั้วตรงนี้ฮะเห็นไหม งานส่วนที่เกิดออกมาตรงนี้ก็จะถูกตัดออกไปเห็นไหมฮะ แต่เราตีปาดขอบหมดก็ทีเดียวเลยจบครับผม นะครับอันนี้ก็เรียบแล้ว นี่เราก็ได้ครบ สามด้านนะครับ ที่เรียบ ลักษณะก็คือจะทำเหมือนกับที่เราผิวไปเมื่อสักครู่นี่ครับเหมือนลักษณะการใช้กบเราเนี่ยแหละฮะ คือได้สามด้านเหมือนกันครับส่วนด้านสุดท้ายเนี่ยก็คือด้านที่จำเป็นและจะต้องขนานกันละนะฮะ นี่เราเรียบได้แล้วใช่ไหมครับผม อ่าเราได้ทุกครบทุกด้านแล้วนะฮะ อันนี้ลักษณะไม้เห็นไหมครับ ถ้าวางดูเนี่ยเอาด้านเรียบลง ไม้ก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่ เราก็มีความจำเป็นแล้วครับอันนี้หนาขนานกันแล้วถูกไหมครับก็เรามีความจำเป็นว่าจะต้อง ปาดตรงนี้ออกให้เท่ากันถ้าใครมีเครื่อง เลื่อยวงเดือนอันนี้ก็ง่ายนะครับแค่ไปผ่านเลื่อยวงเดือนถูกไหมครับเป็นเป็นรั้วนะครับแต่ถ้าสมมุติใครที่เริ่มต้นจากเครื่องเล็กๆเนี่ยมีสอง มีเราเตอร์แนวนอนแล้วก็เราตั้งแนวนอนแล้วก็มีเอ่อตัว trimmer เนี่ยก่อนเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวนี้อีกเช่นกันนะครับปรับให้ได้ขนาดกันตรงนี้ได้เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ใช้หลักการเดิมครับ แล้วก็ใช้รั้วช่วยนี่เราก็มาสร้างตัว jig ตัวนี้นะครับผม ก็เป็นลักษณะชนหลังให้เสมอกันแล้วก็ชน ตัวนี้ผมก็จะใช้กาวร้อนหยอดไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็ตัวสุดท้ายแล้วกาวร้อนหยอด ตั้งต้นเนี่ยก็คือ การจับฉากก่อนนะครับผม เพื่อที่จะทำตัวชนไม้ชนหัวไม้ก่อนครับ แล้วก็ ส่วนความกว้างไม้นี่นะครับผมด้านสุดท้ายที่เราจะปาดออกนะครับ ผมก็จะเลือกที่สิบเซนนะครับผม สิบเซนผมก็ตั้ง อันนี้ในในทางกลับกันเมื่อกี้เราขีดที่ตัวชิ้นงานในตอนที่เราใช้ hand tool ทำนะครับผมใช้กบผิวแต่ตัวนี้เราจะมาขีดที่ตัว jig แทนนะครับผมสิบเซนนะครับเพื่อที่จะทำตำแหน่งตัว stopper หรือตัวชนหลังนั่นเองนะครับ สิบเซนก็ ตัวขอบขีดก็คือมีหน้าที่ทำให้เราต้องการชิ้นงานที่ขนานนะครับไปกับ ไปกับตัวตัวขอบนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานหรือว่าจะเป็นจิกก็ตามแต่ อ่านี่เราก็ได้ละขนานนะฮะเส้นสุด เอาตัว จิกนะครับผมวางให้ขนานกับเส้นเลย นี่คือตัวชนหลัง นี่ผมก็จะหยอดกาวร้อนไว้นะครับผม ถ้าไม่หยอดกาวร้อนใช้เกียร์ปล่อยยึดก็ได้นะครับ ถ้าจริงๆ การหยอดกาวร้อนไม่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลารื้อแล้วจะเสียหายแต่ถ้าใช้เกลียวปล่อยช่วยเนี่ย เอาไปใช้งานอื่นได้อีกนะครับ แล้วตรงด้านหัวไม้นี่เมื่อกี้เราจับฉากแล้วใช่ไหมเราก็กาวร้อนหยอดไว้ แต่ถ้าเศษไม้ถ้าไม่ได้ใช้อะไรแล้วหรือว่าใช้จำนวนเยอะๆก็ตามสบายเลยครับอ่านี่ได้แล้ว เราก็เอาหัวไม้ชนไปเลยนะครับผม ใช่ไหมอันนี้ก็จะเกินออกมาแต่นี้จะกินเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าด้านสุดท้ายแล้ว เราต้องการขนาดเกินก็ ถ้าเรา จะกิน ทีละครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ยึดด้วยเกียร์ปล่อยแล้วนะครับเพราะว่า ยึดหลายรูก็เริ่มเยินแล้วแล้วก็อีกอย่างตรงนี้เราสามารถจับได้แล้วเพราะมีตัวชนมา อ่า อันนี้ไม้ก็เรียบแล้วนะครับแล้วสุดท้าย ขนาดก็ นี่ก็จะเป็นขนาดเดียวกัน ครับก็ เป็นเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเตรียมไม้นะครับ เรียบทั้งสี่ด้านนะ ที่เหลือก็เป็นการตัดขนาดความยาวกันไป ว่าจะเอา ขนาดเท่าไหร่ก็ อาจจะใช้กลับมาใช้มือเหมือนเดิมนะครับในการตัด หากว่าท่านที่มีเครื่องตัวเลื่อยเล็กตัวเลื่อยวงเดือนเล็กอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมถ้าเราปรับไม้สามด้านนะครับผมด้านที่เหลือด้านที่สี่เนี่ย การซอยเอาออกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำงานที่สะดวกกว่านะครับผมก็คือตั้งรั้วเสร็จซอยก็จะได้ได้ขนานก็เป็นด้านสุดท้ายที่เราเก็บบางทีได้ขนานเนี่ยอาจจะเอาออกเยอะหน่อยเพราะว่าไม้แต่ละท่อนแต่ละแผ่นที่มาเนี่ยขนาด กว้างอาจจะไม่เท่ากันครับเราต้องใช้ปรับมากหน่อย การตัดความยาวเนี่ยถ้ามีเลื่อย ตัวเล็กนี้อยู่แล้วก็ง่ายมากครับเราแค่ตัด ความยาว สำหรับโต๊ะเลื่อยตัวเล็กเนี่ยนะครับผมเวลาตัดเนี่ยหรือว่าท่านใดที่เอาไปติดตั้งเองก็ก็แล้วตามแต่นะครับเวลาตัดสังเกตว่าบางบางท่านเนี่ยจะเจอปัญหาขี้ฝุ่นเนี่ย พุ้ยขึ้นมาเมื่อกี้ผมตัดก็เลยเจเจอขี้ฝุ่นพุ้ยเหมือนกันลืม ทีนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเราดูใต้โต๊ะนะครับผม อ่า เวลาเราตัดลงมาขี้เลื่อยก็จะลงมาอยู่ในโครงนี้นะครับผม พอขี้เลื่อยลงมาในโครงตรงนี้เนี่ยตรงเป็นเนื้อเป็นตรงนี้เป็นตัว เอ่อเป็นตัวครอบนะครับถ้าตัวครอบเนี่ยดันขึ้นมาชนตรงนี้นะครับสังเกตว่าพื้นที่ที่จะให้ฝุ่นออกเนี่ยจะไม่มี เมื่อพื้นที่ที่ให้ฝุ่นออกเวลาพุ้ยลงมาไม่มีมันก็จะตีกลับมาเป็นบนช่องนี้ ก็วิ่งขึ้นมาใหม่นะครับก็พุ้ยขึ้นมาหาหาผู้ผู้ป้อนไม้เนี่ยนะฮะผมดังนั้นเราควรจะทำให้พื้นที่ตรงนี้เกิดช่องว่างนะครับช่องว่างเพื่อที่พอขี้เลื่อยลงมาจากด้านหน้านะครับปึ๊บมันก็จะมีจุดพุ้ยออกไปมันจะตีออกใต้โต๊ะนี่นะ นะครับก็คือตรงนี้ดังนั้นผมก็ จะใช้วิธี ใช้หนังยางเนี่ยนะฮะล้างตัวนี้ไว้หรือว่าถ้าท่านใดมีวิธี ผูกกับลวดหรืออะไรไว้ได้ก็ก็ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ที่ท่านถนัดทีนี้มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ช่องหนึ่งครับผม ผมก็จะใช้หนังยางนี่แหละครับผูกเอาไว้ดึงเอาไว้ อ่าครับผม อันนี้ก็จะเกิดช่องว่างที่ท้ายใบเลื่อยตรงช่วงนี้ก็มีช่องว่างให้ที่ฝุ่นเนี่ยออกตรงนี้ได้ ตัดความยาวนะครับ หรือบางที ตัว trimmer เนี่ยนะครับก็สามารถเอามาประยุกต์ในการตัดได้อันนี้คือประยุกต์นะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามีทางเลือกอื่นเราก็เลือกวิธีวิธีการใช้เครื่องที่ถูกต้องดีกว่านะครับอันนี้ก็คือ ผมพยายามเอาดอกที่เป็นลักษณะดอกกงจักรเนี่ยฮะมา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 ดัดแปลงนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะตัดหัวไม้บางท่านตัดมานะครับแล้วเอียงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา สมมติเราตัดด้วย เลื่อยมือเราธรรมดาเนี่ยอาจจะเอียงนะครับเราใช้ตัวนี้เก็บก็จะดูเรียบร้อยกว่านะครับผม สมมติว่า อ่าเราตัดมาด้วยมืออาจจะเอียงนะครับ อ่าแล้วเรามาตัดด้วย ตัว trimmer นะครับผมใช้ trimmer ตัดเป็นดอกกงจักรนะฮะ สำหรับไม้ที่มีความหนาไม่มากนะครับผม อ่าบางครั้งถ้าเกิดหนา สิบมิลเนี่ยตัดได้ทีเดียวก็ขาดเลยแต่อันนี้หนากว่าสิบมิลเดี๋ยวผมจะตัดสองทีแล้วพลิกเอานะครับผม เป็นการดัดแปลงประยุกต์นะครับผม